โอเคทุกคนก็อยู่ในช่อง CTC Chalee Thailand Channel วันนี้เสียงค่อนข้างเบาเพราะว่า ผมเพิ่งตื่นนะ อันนี้ผมก็จะมารีวิวอัปเดตเนี่ยของ Toilet Tower Defense กันนะ อัปเดต EP 66 ก็มาแล้วนะทุกคน เฮ้ยเจอคนเดินค้าง โอเคผมก็จะมารีวิวตัวใหม่ครับ ก็คือ Camera Attack Helicopter ก็คือเป็น Cameraman Dropship อะ ไปที่สมุดนะคล้ายๆไอตัว epic ตัวเนี้ย อันนี้ก็อยู่ใน epic แต่แค่มันไม่ใช่ dropship นะ ผมก็จะมารีวิวตัวเฉยๆนะ ผมก็เลยจะต้องมาลงโหมด Easy เพราะจะได้จบเร็วๆคลิปอะ เฮ้ยง่วง มาแล้วก็จะเข้ากิจกรรมใหม่แล้วก็ไปเล่น Easy กันเลยนะ จะได้ฟาร์ม โอเค เจอกัน ผมก็เริ่มแล้วนะ อันนี้ผมก็เน็ตช้าหน่อยมันก็เลยไม่ทันช่าง มันจะมาออกมาสองทางนะ ซึ่งนี่แหละ อันนี้คือความยากของมัน มันแบบไม่ใช่เหมือนแบบต้นแบบด่าน Prime Paradise ก็คือมันจะไปทางเดียว แต่นี้ไปสองทาง ซึ่งตัวละครจะมีสองหน้าที่ภายในพร้อมกันเลยนะ ความจริงถ้าผมเอาดานา น่าจะจบอยู่ อันนี้ก็คือมันตีช้ามากเลยนินจา ผมไม่น่าเอาเลย ผมน่าจะเอา Dark น่าจะดี เนี่ยมันจะมีสองหน้าที่ที่แบบโคตรลำบาก ซึ่งมันอาจจะหลุดหมดเลย และป้อมเราก็อยู่นู่นน่ะ โอ้ย ผมก็จะวางกันไม่ได้อุ้ยโหดอยู่ วางดักเลย มาดู skill กันนะคะว่าเป็นไง เท่มากเลยโมเดลสวยจริง น่าจะต้นเกมได้อยู่นะ แต่มันตีช้ามาก ตีช้าโคตรเลยเฮ้ย โดนด้วย โอ้โหโอ้โหมดฮาโลวีนนี่ก็ยากเอาตึงเลยนะ แค่เราจะมารีวิวตัว ผมก็จะวางนักวิทย์เพื่อฟาร์ม ผมก็จะมาเก็บไอ candy เพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหมดอะไรเนี่ย โหมดอะไรเนี่ย Nightmare เหรอปิดละ รีวิวตัวก็ไม่ได้รีวิว ตาย โอ้โห ถึงว่ามาเยอะแปลกๆ Nightmare ที่เพื่อจะเก็บไอ้ candy โง่ๆหนึ่งนะ โอ้โห โหดโหดจริง Skip ก็ได้ยังไงก็ตายอ่ะ โอ้โห โอ้โห โหดจริง Nightmare ใครจะไปผ่าน ผมไปลงโหมดได้เลยซิตี้ก็ได้ ผมขี้เกียจเอา candy แล้วผม auto เลยเออ auto ทำอะไรดีเครื่องสุดท้าย ผมจะไม่วางไอ้นี่แล้วกัน มันช้า ก็จะวางนินจา เพราะจริงผมเอา dark มาตบก็ได้นะ โอ้โหเฮ้ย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 มอน warp ได้ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าตายหรือไม่ตาย เจอกันวันหน้าดิ รีบๆ up เออ มันติด stun อะสวย โอ้คราวตัวหนึ่งก็ไม่โอ้ ping โอ้ย เซิร์ฟ ping จัด ตาย เรียบร้อยได้9 candy เดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวอีกเกาะหนึ่งนะ